ช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อเรียนรู้และแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการลงทุน ทั้งในด้านพื้นฐาน และแนวคิดการวางแผนการเงิน เพื่อให้ทั้งตัวผมเอง และผู้ชมได้พัฒนาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ห้า นาที กับการให้เงินทำงาน ผม ลุงพารวยครับ วันนี้อยากชวนคุณคุยเรื่องสำคัญที่อาจเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของเราไปตลอด นั่นก็คือ เราจะทำยังไง ให้เงินทำงานแทนเรา ทุกวันเราตื่นมาเพื่อทำงานหาเงินจริงไหมครับ แต่เคยสังเกตไหมครับ ว่าคนรวยหลายคน เขาไม่ได้ทำงานเยอะกว่าเรา แต่เขามีระบบที่ให้เงินทำงานแทน นี่แหละครับ ที่เรียกว่า passive income หรือรายได้แบบไม่ต้องลงแรงซ้ำๆ ต่างจาก active income ที่เราต้องใช้แรง หรือเวลาแลกกับเงิน เช่น งานประจำครับ และ passive income มาจากไหนได้บ้าง เช่น ดอกเบี้ยจากเงินฝาก เงินปันผลจากหุ้น ค่าเช่าบ้าน ลิขสิทธิ์ต่างๆ นี่คือตัวอย่างของการลงทุน หรือ investment ที่ทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิต แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนดี ฟังดูอาจยาก แต่จริงๆ แล้วมันเริ่มจากความเข้าใจพื้นฐาน พรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปเจอกับคำที่เปลี่ยนอนาคตคนจำนวนมากมาแล้ว นั่นคือ ดอกเบี้ยทบต้น หรือ compound interest เขาว่ากันว่ามันคือพลังมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ